ภารโรงก็ต้องเรียกว่าบุญสัมพันธ์ก็คือพอเราเป็นแบบนี้เราก็ได้มีโอกาสสนทนาพูดคุยกับบุคลากรในโรงเรียนรวมถึงนักการภารโรงด้วยนักการภารโรงเนี่ยก็ตั้งใจเลยว่าจะเลิกดื่มสุรา เลิกดื่มสุราเลยจากเดิมที่นักการภารโรงเป็นคนที่ดื่มคือทุกอย่างอันนี้ที่ท่านเล่าให้ฟังนะคะว่าท่านทำมาเคยมาทุกสิ่งทุกอย่างเลยตอนเป็นหนุ่มนี่ทำมาหมดเลย
ค่ะ
ครบทุกอย่างสุรานารีอะไรต่างๆนานานะท่านก็เล่าให้ฟังประสบการณ์ที่ท่านเคยผ่านมาคราวนี้พอมาช่วงชีวิตนี้มันก็อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของเวลาราชการของท่านด้วยท่านก็มีความตั้งใจแล้วก็ท่านก็มีความศรัทธาในการทำงานของเราด้วยมันก็ทำให้ท่านเลิกสุราแบบขอเลิกสุราตลอดชีวิตคือไม่จับไม่แตะไม่ต้องเลยอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ก็เป็นสิ่งที่เราได้สาธุอนุโมทนากับท่านเพื่อสุขภาพของท่านแล้วก็เพื่อตัวของท่านเองด้วยแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านก็ปรับเปลี่ยนท่านทำงานได้ยอดเยี่ยมท่านมีความรับผิดชอบแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นค่ะก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ ครอบครัวออยเนี่ยด้วยตัวที่เราเองก็ได้แก่นสารได้แกนแล้วในการยึดมั่นนะได้หลักใจ คราวนี้ผู้ที่อยู่รอบตัวเราก็ทำให้ได้รับค่าพลังงานที่ดีๆได้รับแรงบันดาลใจที่ดีๆจากเราก็จะมีคนใกล้ตัวมากเลยก็คือสามีก็จริงๆไม่ใช่คนที่เป็นคนดื่มอยู่แล้วนะคะหมายถึงก็พอดื่มบ้าง
ค่ะ อืม
เป็นสังคม
เข้าสังคม
งานใช่เพราะว่าเขายังอยู่ในวงการที่ต้องทำงานมีสังคมมีด้วยตำแหน่งหรือด้วยด้านวิชาชีพของเขาเนี่ยมันจะมีเรื่องพวกนี้อยู่พอสมควรดังนั้นตัวเขาเองเขาก็มีความเข้มแข็งอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็อยากจะให้เขา
อา ค่ะ ค่ะ
สมบูรณ์พร้อมศีลห้าสมบูรณ์เราอยากเดินไปในเส้นทางเดียว
<chuckles>
ช่วงต้นๆเขาก็ไม่รับปากก็ไม่พูดถึงเราก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้คาดหวังแต่เราก็ยังพูดด้วยความรักเพื่อหวังว่าวันหนึ่งเขาก็คงจะเปลี่ยนแปลงของเขาเองแล้วก็มีจริงๆด้วยนะคะวันหนึ่งเขาก็เปลี่ยนแปลงก็คือขอไม่ดื่มสุราตลอดชีวิต
อ
เราก็ยังแบบแอบ
ืม
ทำได้จริงหรือเปล่าแต่เขาก็พอตัดสินใจแล้วเขาก็ทำได้นะคะแล้วก็อีกคนนึงคือคุณพ่อเองก็
อ๋อ ค่ะ
เหมือนกับเห็นหลานหลานก็เล่าให้ฟังว่าทำไมตาต้องดื่มแต่พ่อก็ไม่ใช่คนดื่มหนักเลยนะคะคือหมายถึงเมื่อมีโอกาสอย่างเงี้ยเขาก็ค่อยเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นคนครอบครัวที่ไม่ค่อยได้ดื่มแบบเมาไม่มีอะไรแบบนี้แต่พอตัดสินใจแล้วก็คือตัดสินใจเลิกดื่มสุรากันตลอดชีวิตกันในสมาชิกครอบครัวก็จะมีเนี่ยแหละค่ะผู้ชายที่อยู่ในครอบครัวก็คือผู้ชายทุกคนในครอบครัวก็คือไม่ดื่มสุราแล้วค่ะ